สวัสดีค่ะ น้องออยหอยทอดนะคะ วันนี้นะคะน้องออยก็ได้รับเชิญจากพี่บอสนะคะ ร้าน Like a Boss Fishing นะคะ จังหวัดประจวบนะคะ นู่นพี่บอสอยู่นู่นนะคะ แล้วก็กับพวกพี่ๆทีมงานนิชาดาช็อปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าวันนี้น้องออยจะได้ปลาตัวแรกของปีหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้เหมือนเดิมน้องออยลงเรือพี่โทนี่บอยนะคะ ก็ไต่โทนี่บอยของเราเหมือนเดิมนะคะทุกคนไปเดี๋ยวมาดูผลงานกัน
ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะพี่บอย
แม่แม่แม่ผมบอกว่าไม่ให้เล่นการพนัน
ขายกับเด็กเรือไม่เกี่ยว
อะไรวะ
นี่ผมเด็กเรือ
สวัสดีครับ ครับพี่บอยครับเจ้าเดิม
วันนี้นะฮะใครได้ไลท์กอตัวแรกนะครับ เสียเบียร์ฮะลังหนึ่งครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่เสียเบียร์ลังหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกให้
ไม่เป็นไรเราก็หย่อนเหยื่อแม่งกลางน้ำยิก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 อยู่
มีอยู่มีอยู่
ไปจุดอะ
ไหลกอนะฮะผมว่าออยอ่ะ
ไลท์กอตัวที่
นู่นได้แล้วนู่นได้ไปแล้ว
มาแล้วตัวใช่ไหม
เอาเลยกลางเรือก็น่าจะไร้กอยตวงครับ
ไม่ใช่แล้ว
หางด้วยตัวนึง
ชัดเจน
อ้าว
มาแล้วหนึ่งตัว
ครับโอ้
ขอมาทำไม
มา
แล้วนี่ใครกันไปป้ายยาไว้เนี่ย ไปป้ายยาไว้
โอ้ย โอ้พี่พี่ดามเปิดเบรกแล้วพี่ดามสร้างสถานการณ์แล้ว
เอง
โอ้
หาของเขา
สองอย่าง
ว่าโอแข้งไก่ เออปลาอะไรก็ขอให้มันกินนะตอนเนี้ย เอาหมดนะ
เข้ามาจาก
โอ้ยโดน
ใส
โอ้โห
นะฮะมาแล้วครับปะโอครับ
เอาแทงเลือด
ของหวานสำหรับปะโอนนะครับไฮบริดจิก
เนี่ย
หัวได้สิ
ย่างต่อไหม ย่างต่อ ปลาเก๋า
น้ำยัง
ปลาเก๋าหรือไอ้ดอ
เก๋าเก๋าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออเก๋าเก๋า
ไม่น่าใช่ก็ตรงตรงขึ้นลงตรงเลยเนี่ย ไม่มีวิ่งเลย
หรือว่าจะเป็นไรกอ
ชัดเจน
โอ้โอ
ไหลกอ เก๋าเก๋าเก๋า
อุ้ยไอ้เก๋า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
อืม หมุนเลยหมุนเร็วเลย หมุนเร็วเลยเออเออ ไม่ไหลกอกับเก๋าสองอย่าง
โดนละ
เก๋า
โอ้เก๋ามาอีกแล้ว
เก๋าใหญ่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้น นี่ไง เงียบเลยฝูงเลย โอ้โหดูดิ ปลา อ๋อโดนโดนโดน
อ่า
เก๋า เดี๋ยว ด้วยนะเดี๋ยวกินเลยครับ
โหวันนี้ได้แต่เก๋าอ่ะ พี่ระวังข้างล่าง
ฝูงเที่ยวฝูงเริ่มเลย
ขอบคุณครับ
มีตัวกัดเหรอ
ดูเวลาไงสี่โมงบ่ายสอง เล่นไปเลยโอ้ไม่ได้ปิด
แล้ว เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ ปล่อยเนี่ยอินซีอินซีอินซีมันต้องปิดเบรกมันต้องปิดเบรกเล่นไปเลยพี่
ไม่ต้องไปแต่งมันเบรกอะปล่อยเลย
ปล่อยไปเลย
วิ่งกลางน้ำยาว
แล้วครับน้องออยหอยทอดนะฮะ
วิ่งนู่นวิ่งออกนู่นพี่
ไม่ไม่ไม่อยู่นั่นเลยอยู่นั่น ปลาซ้ายครับปลาซ้ายครับ
ไปครับปะบอครับปะบอครับไปซ้ายครับ
ไม่ต้องรีบเล่นไม่เล่น ให้มันวิ่งให้เหนื่อยเลย เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นแหละ ทุกคนไม่ต้องกดดันครับ สายตาเดียวไปเลย เล่นหวานๆเลย ชิบหายแล้วจ่าเบนซ์
ลองลองไว้บนจ่าเบน
วันนี้ไม่ใช่วันของจ่าจริงๆหรอกเล่นเลยพี่เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
รอดูรอดู ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป
เล่นไปเลยไม่ต้องรีบ
อย่าไปอย่าไปปิดนะอย่าไปปิดเบรก
ได้ไหมคะ
มาแล้วครับน้องออยฮะ
กินไปฝังเหมือนกันนะเนี่ยโยนไปแค่นี้เอง
งัดมันออกไปตรงนู้นงัดมันออกไปตรงนู้น
ตัวสวยเว้ย ตัวสวยเว้ยอุ้ยตัวสวยเนี่ย
ไม่ต้องรีบ เรื่อย
มีท้อแหละ
ๆยอดครับ กินใต้เรือเลยนะฮะเมื่อกี้
ใช่
ไปไป
โยนไม่ไกลเลย
โห
ใจเย็น
ได้สนุกได้สนุก
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยนะ ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวลุ้นดีกว่า
ยังไม่เห็นตัวเลย
ยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
แซวครับมีคนแซวฮะ
ยัง ยังไม่เห็นตัวเลย
เห็นตัวไม่เห็นตัว เอาให้ของปักก่อน
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เล่นเกะกะแล้วหนึ่งครับ
ยากอยู่ด้วย เออมีไซส์มีไซส์
ไปแล้วผมไปแล้วผมยอมครับ ตัวแล้วครับถึงตัวแล้วครับ ตอนนี้ทั้งหมดเก้าคนนะครับอยู่แคนเดียวกันหมดเลยครับ เรือร้านทะเลซีฟู้ดนะฮะ อืมดูปลาดิ
โอ้
แล้วค่อยๆค่อยๆไม่ต้องนั่น
ไปดูปลาดิรู้รู้ด้วยเฮ้ยนี่ไม่ได้ไง
อ่าวิ่งวิ่งไปวิ่ง เดี๋ยวเหนียวเลย ระวังครับปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอา
เธอคนเดียวลำบากทั้งลำอีกแล้ว
ไปครับไม่เป็นไร เดินไปก่อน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 เดินเดินเดินไปทิ้งเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่มันเข้าไปใต้ท้องเรือ
ไม่เป็นไรเดินเดินไปเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อนเชื่อพี่เดินไป ค่อยค่อยค่อย ไม่ไม่ต้องไปนับงัดมันมากค่อย ไม่ยอมง่ายๆนะฮะตัวนี้ครับ
พี่แบงค์มีตัวแล้วเมื่อกี้กัด
ไม่ยอมง่ายๆนะฮะ
อุ้ย มีไซส์ครับมีไซส์ มีว่ายตามไอ้ตวงด้วยครับมีกี่ตัวพี่
ครับ มีตัวคันกดคันกดคันลงไป
มีประมาณยี่สิบกว่าตัวได้ เมื่อกี้โทรมาคุยอยู่ ปลาเหรอ เด็ก ข้าวหลง
เองพัก ยืนอยู่กลางงานเดี๋ยวเขาไปธุระกับบอสก่อน คืนนี้
ได้นะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องงัด
ได้น้องไปเป็นลูก เอ่อ อะไรนะ พนักงานร้านพี่บอยก็ได้
กำลังขาดเด็กคนล้างจานพอดีเลย
พี่บอยรับแบบไหมแม่ครัวใช่ไหม
รับทุกตำแหน่งตอนนี้
แค่บอยคิดจะรับก็ขาดทุนแล้วล่ะกับคงกับข้าวนี่หายนะ ค่อยๆลากกันแหละ เอาเรื่องอ่ะไซเอาเรื่องอ่ะ มาแล้ววิ่งมาเลย โอ้เกี่ยวข้าง
ค่อยๆค่อยๆ
เกี่ยวข้างเกี่ยวข้าง
อยู่
อยู่กันไม่ได้
เห็นนะโอ้โห
อยู่ไม่ได้
ครับโอ้โห
บอกแล้วบอกว่ามีตัวเห็นไหม
รอบลำ ไม่นอนแล้วว่ามันมีตัวให้ตี
บอกมีตัว บอกแล้วบอกมีตัว
ตาสว่างแล้วกู นะฮะท้ายเรือก็กินนะครับ
ตายไปเลย
โอ้โห
ไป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 
หางอ่ะ
อ่า มันกัดที่ต้อง
ปล่อยลึกเลยใช่ไหม
ปล่อยอยู่อย่างนั้นนะ
ลึกหน้าดิ
พี่
ไม่ได้เลย
อย่าถึงปลา อ๋อตีไม่โดดลงน้ำ
เบนอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะ
เดินเดินมาไหมเดินมาไหม
ได้ได้ตรงนี้ได้ตรงนั้นได้ตรงนั้นได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวตอนนี้ไปก่อน ตอนนี้ไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอแค่เดียวใจเย็น
ไม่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 ต้องตามไม่ต้องตาม
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว เล่นไปเรื่อยๆเพลงเล่นไปเรื่อย
โอ้ยโดนหัวเรือก็โดน
ไม่ต้องรีบครับ
หลัง
เลยไม่ต้องรีบ
หัวเรือหัวเรือก็โดนครับ
ฟัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาเรื่อง ผู้กองเม้นตื่นแล้วนะครับผู้กอง
หัวเรือน่าจะฟรีกุล
ตอนนี้เราจะรวยเพื่อน
อ่า
ไปนั่นแหละนั่นแหละยืดไปยืดไปแล้ว
เพราะถ้ามันพลาดนะมัน ค่อยๆ
โอ้โห
ล้านล้าน
โอ้โห
ปวดหลัง แล้วกูจะตีทำไมเนี่ย
ไม่ ไม่เข้าเลย
แต่เราก็ตีไม่ได้เลยนี่
ไม่ได้รอบลำรอบลำ
เดี๋ยวมันเกี่ยวข้างตัวมันเลยวิ่งไง
เกี่ยวข้างโอ้มันเกี่ยวข้าง
เอองั้นออกมางั้นเอ
อ่าอ่าอย่าทำปลา
อ
กดคันกดคัน
ค่อยๆงัดคันขึ้นค่อยๆงัดคันขึ้น
ไม่ต้องรีบ
ไอ้ดอ เฮ้ย เฮ้ยคนถัง โอ้ยสนิทสนิท
ค่อยๆนะออยค่อยๆนะค่อยๆนะมันติดกลางตัวออฟเดินไปออฟเกี่ยว
มาแล้วครับ
บึ๊บเฮ้ย กดคันกดคันไหมกดคันไหม
เยื่อของง้าง
ปลามาแล้วพี่
เดี๋ยวพี่เกี่ยวพี่เกี่ยว
บอสมาแล้ว
ทางนี้ก่อนทางบอสก่อนทางบอสก่อนถือไว้ถือไว้
ถือถือปล่อยเลย
ของง้างเลย
ของง้าง ไปนี่ว่า
โอ้แต่ละตัว
พี่บอยไหนพี่ไปตั้งพี่บอย
ออฟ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 ดูดูกล้องดูถือกล้อง
เฮ้ยมั่งผมให้ผมให้ให้
เอามามาเดี๋ยวให้ถือ
ทำเถอะเดี๋ยวถ่าย
อันนี้กดถ่ายกดแล้วครับกดถ่ายอยู่
ถ่ายยัง ถ่ายอยู่นะ
อ่าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายรูปทีเดียวแล้วบอส
เมื่อกี้นี่พี่บอยกระโดดไป
ใจเย็นพี่อ้อยค่อยๆใจเย็นพี่อย่ากดอีกอย่ากด
ของน้องบอสมาแล้วฮะ กิปเปอร์ไหม
ค่อยๆใจเย็น
โอ้ยมันมีหัว ของง้างมัน
ติดข้างด้วยไม่ต้องนั่นไม่ต้องโยกมากหรอก
ใจเย็นดิ ทางแต่ไม่ต้องกลัวสามทางอ่ะไอ้นี่ตัวเบ็ดติด ทางออกนี้สบายหน่อย เดี๋ยวจะเอียงหน่อยนะฮะ เห็นแล้วเห็นเงาแล้ว เงาเงาแล้วเงาเงามาแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับกินว่ากินครับนู่นครับโอ้โหน้ำหมูฮะ น้ำหมู
มาต่อปะวะ
พงพงเทพครับ
โน่นครับหมูครับโดนอีกแล้ว ตอนนี้ ต้องทำเลย
ยัดเลย
เออเหลือเอียง
จับสายใครเลย สายใครปล่อยมาก่อนนะอย่าเพิ่งนะ สายละ
อะไรวะ
ปล่อยไปเลยปล่อยแล้วไม่ต้องทำเลย
ปลาดอ สี่ เอฟ ซี กระดอง เอ้าโอ้แน่นอนจริง
ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้โห ก๊อกที่สี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเทโพเต็งแปดเจ็ดแปดก๊อกเต็งยังเล่นไม่ได้
ใหญ่กระดอกันดีกันสิ
สายคันไปไหนพี่บอย
สายมันวนรอบนึง
พันรอบไหม
ปาพันรอบปาพันไปรอบ
ไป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 
ถ่ายรูปคู่น้องออย
ปล่อยปล่อยปล่อยสายหย่อนไว้ก่อน
เดี๋ยวขึ้นปกเลย
ปล่อยสายหย่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไกล
ย้อนดูพี่ไม่เป็นไร
อ่า
อ้าวน้องใส่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เออฟรี
ระหว่างรอ
เออนี่นะ
นี่นี่นี่
ช้างบานเลย
ตัวไหวไอ้คนเกิน มันจะไปช่วยตัวมัน
บอยทีเดียวอยู่เลยนะ
นี่ไง
ห้าโล
กดลงไปหน่อยกดลงไป
พัด
สวยสวยไหมของเพื่อนนะ
ของของเราเป็นดอครับ เขาหัวดอครับ
ไม่เป็นไรสายมันเข้าคันไปแล้ว ไม่เข้าไกล
โดนอีกแล้ว โอ้โห เอาโดนอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วครับ
กดกดกดคันไว้
ใช่แล้วกูไม่นะ
ไม่
ยอมยาวมันข้างตัวมันปากมันยอม
ไปแล้วไปแล้วเข้าของเราเองงั้นแหละ แล้วแต่ว่า ขึ้นมา รอบนี้แหละแน่นอน
ค่อยๆค่อยๆ
มันวนแค่เองมันจะวนรอบเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้โห
ปวดแขนเนาะ
โดนใหญ่ด้วยตัวล่างด้วยบันเทิง คือว่าตัวเดียวกัดนอนเลยใช่ไหม
นั่นแหละ สวย สวย ช็อกแล้วสวย
ไอ้ห่าพอแย่ตะขอไปแม่ง
โอ้โห รู้อ่ะ
โอ้
ต้องขึ้นอืมเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
รอถ่ายรูปคู่อยู่
ทำอย่างนี้นะ คันข้ามมาฝั่งนี้เอาจับจับจับคันเปลี่ยนเปลี่ยนมาฝั่งนี้
เอาเอาคันเอาคัน
โอเคปล่อย
โอเค
เอาครับหมุนหมุนขึ้นครับ
อย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุนรอแบบ
เก็บเลยครับ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
นี้เอาลอดลอดคันมานี้เอาคันหมุนคันมาหมุนคันมา
ของใครเนี่ยคันเนี้ย
โอ้
พี่ดามพี่ดามดึงสายเข้ามาข้างในหน่อยสายสายเดี๋ยวให้น้องออยข้าม
ค่อยๆครับโอเค
นี่
ถือคันมาข้างหลังเลยพี่ใส่เหยื่ออยู่ข้างหลังสุดเลย
ไปข้างหลังไปข้างหลังเลย
ถือ
เอาคัน
หมุนเลยหมุนเลย
ตามเลยพี่
ไปเอาคันไป
หมุนเลยเดินมาเลยอ่าครับลองไฟพี่ลองไฟ
บอสบอสบอสเอาคันไป
ไปเลยไปเลยไปเลย พี่
ไม่ต้องงับนะ
ขึ้นทีแรกแล้วนะ
นิ่ม
ทำไมน้ำเดือดหัวเรือเนี่ย
รอถ่ายรูปคู่อยู่ โอ้ย ใหญ่ใหญ่
ค่ะ
เยอะไปเยอะมาตั้ง
ฮะฮะฮะ
ไป
ใจเย็น
ค่อยค่อยค่อย ไม่เป็นไร
คันพี่แบงค์ครับ
เสียงช็อกใจเย็นใจเย็น
อุ้ย โอ้ย เจ็ดแล้วมั้งหกเจ็ดไหมเนี่ย
อยู่
พี่บอย
โอ้ ไม่ถ่ายคู่แล้ว
อ๋อฮะ
โอ้โห
เอ๊ะ เอาไป ถ่ายเสร็จนะแล้วส่งให้สมเดย์ไปขิงสมเดย์
ไปตามทางหลุดไปดี
นี่น้องบอสโดนอีกแล้วนะ
โอ้ยนี่
ปลาอะไรครับเนี่ย
เกือบไม่ได้กินเนี่ยถามทางหลุด
เนี่ยทางหลุดไปแล้วนะ
โอ้
โหเกี่ยวหูอยู่หน่อยเดียว
มันถึงมันถึงคาดแล้วตอนเนี้ย
ง้าง
ง้างง้าง
ตอนนี้ตะปิดลิงไอ้ง้าง
รอแล้วมั้ง
โอ้ยทุกคน ใหญ่มาก
เอากระป๋องกระบองมา
โอ้ทุกคน ไฮบริดจิกแปดสิบกรัม ตัวแบบอุ้ย แขนล้าบอกเลย
วัด โชเด
ผลงานทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นฝีมือของน้องออยพี่ดามนะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานเอ้ยพี่ๆร้าน พี่พี่บอส
ร้าน
Like a Boss Fishing นะคะ
ที่ไหนนะ
อยู่ที่ไหนนะพี่
ตัวเมืองประจวบเลยครับ
อ๋อตัวเมืองประจวบไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้เข้าไปร้านพี่เขาเท่าไหร่นะก็ขอบคุณนะคะที่ชวนน้องออยมาสนุกนะคะแล้วก็ขอบคุณเรือพี่บอยนะคะที่ ช้อนปลาให้น้องออยไม่ ได้ปลาขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นพี่บอยครับ
ถือว่าเป็นตัวใหญ่มาก
มือเกี่ยวระดับประการครับ
ปลาเดี๋ยวก็ ถ่ายผลงานรวมๆให้ดู
เราก็
คืออยากจะบอกว่าตัวเนี้ยของน้องออนนะใหญ่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคน
อีกแล้ว
<laughs> โดนขิงทั้งลังทั้งลำเรือเลย
พี่ไม่ให้ไปซักผ้าตั้งแต่เช้างามไส้เลย
ไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปที่ร้านทะเลซีฟู้ดนะคะ น้องออยจะไปหาอะไรกินอร่อยๆที่ร้าน อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ยำไข่แมงดาครับ
ว้าวยำไข่แมงดาทุกคน
แมงคือไข่แมงดาที่เนี่ยก็คือร้านทะเลซีฟู้ดเขาให้เขาให้ทั้งตัว
อืม
แล้วเขาก็จัดการให้เราเรียบร้อยแล้ว
โอ้
นี่ ถ้ากินที่อื่นมีเป็นจานที่เขายำมาแล้วไงเราไม่รู้ว่าได้ทั้งตัวหรือเปล่า
อืม
แต่นี่คือได้เนื้อเนื้อทั้งตัวเลย นี่
โอ้โห เมนูนี้คือมาทีไรต้อง ต้องกินบอกเลย
มาทุกทีต้องสั่งทุกที
ใช่ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
ใช่
อุ้ย ไข่ใหญ่มากทุกคน ทุกคนคะ หลังจากที่เราได้ไปตกปลาและใช้แบบพลังงานเยอะนะ วันนี้ก็เลย มาทานมื้อเย็นกัน มื้อ ไม่ใช่มื้อเย็นสิ น่าจะเป็นมื้อค่ำเลยเนาะ
เป็นดินเนอร์
เหมือนเป็นดินเนอร์เหรอ อุ้ยตายแล้วเขินจัง ก็เรามากินอาหารร้านทะเลซีฟู้ดนะคะ เป็นร้านของพี่บอยเนาะ คือเมนูที่เราต้องสั่งก็นี่เลย ยำ ไม่ใช่ยำไข่ปลา แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ที่พี่ดำแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะที่น้องออยไปตกปลานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะนะคนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบในผลงานของน้องออยนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องออยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆคนไหนเห็นว่าน้องออยใช้เหยื่อ ของอันลัวก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะคะพี่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องออยขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ เพราะว่าหิวมากใช้แรงงานเยอะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย